สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็คือดองไว้นานมากนะคะ หนูเพิ่งกลับมาเห็นในแกลเลอรี่ก็เลยเอามาตัดดู คลิปนี้นะคะ หนูก็จะทำไดฟูกุสตรอเบอรี่แล้วก็จะมารีวิวหม้อหุงข้าวด้วยนะคะ ทุกคน เป็นหม้อหุงข้าวที่สามารถทำอาหารได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดแบบเราสุดๆ พอเสียบปลั๊กแล้วน้องก็ร้อนเร็วมากนะคะ อันดับแรกหนูก็จะเอาช็อกโกแลตลงไปละลายก่อน เราจะทำเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป หนูจะไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าหนูชอบกินโกโก้แบบเข้มๆมาทุกคนแบบขมๆหน่อยๆอ่ะ โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของแป้ง ก็จะเอาแป้งแล้วก็เอาน้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคน แต่หนูรู้สึกว่ามันมืดๆไปหน่อยนะคะ หนูก็จะไปเอาไฟมาเปิดดู โอเค เปิดไฟแล้วนะคะ หนูว่ามันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง ก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะไม่สุก แต่ว่าคนไปตั้งนานละลืมเสียบปลั๊กว่าแล้วทำไมมันไม่ได้สักที หม้ออันนี้เขาก็เคลือบด้วยนะคะ แต่หนูลืมละเคลือบอะไรไม่รู้อะทุกคนที่ทำให้แบบอาหารมันไม่ติดหม้ออะนั่นแหละเดี๋ยวขอขายหน่อยละกันนะคะ หม้อก็คือเดี๋ยวหนูจะปักไว้ให้ตรงตะกร้านะ ใช้ทำได้หลายเมนูมากๆนะคะ ทุกคนจริงๆอะน้องเป็นหม้อหุงข้าวแล้วน้องก็จะแบบว่าทำอาหารได้นะคะ ทุกคนทำเป็นหม้อสุกี้ทำต้มยำ